เอาครับผมเนาะมาพ้อกันดูหอประทับเช่น
ค่ะ
ครับ
เคยนะครับเนาะสายๆนะครับเนาะ
สายๆ ค่ะสวัสดีค่ะแม่ครู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดี
ค่ะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
ครับ
22 แล้วแม่ครู
22 เอ้ย 22เนาะแม่ครูก็
22ครับผมเนาะ
ค่ะ
ลืมมื้อลืมเวียน <laughs> วันที่22นะคะ
ครับผม
มีข่าวดีคือเก่าล่ะมื้อนี้ก็ได้วันที่ 22จักหน่อยก็
อืม ค่ะ
สิ้นเดือนเนาะค่ะเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่ว่าเลขก็ออกวันที่
ค่ะ
อืม
30 30ธันวา ให้ว่าออกใส่ปีเก่าว่าต่อไป30มี31นำแม่นบ่เกียบ 31
เออตอนนี้มี 31
เดือนมี31 ค่ะ
แต่ว่าสลากออกวันที่30เนี่ย
สลากออกก่อนสลากใจฮ้อน ปู่ก็ยังว่า27เถียงกันกับ30อยู่ <laughs> อันนี้สิออกก่อนออกรุ่นเรายังว่าอยู่เด้
อืม
บัดนี้แม่ครูก็เลยสิมาแจ้งข่าวเนาะค่ะเพราะว่ามันก็บ่โดนเนาะค่ะอีกบ่โดนวันที่ 6แม่ครูก็สิจัดพิธีเนาะค่ะบวงสรวงปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชพร้อมทั้งพระสังฆจายแล้วก็หอระฆัง
ค่ะ
พร้อมทั้งบูรณะโบสถ์โบสถ์นี่บ่รู้ว่าสิแล้วทันบ่ทันแต่ว่าก็สิได้ร่ำฉลองก่อนเนาะค่ะ ก็ผู้ใดอยากร่วมงานนำก็ได้เด้อค่ะสิเป็นโรงทานหรือว่าพวงมาหลอกมาไล่เฮามาฮอเฮามาอธิษฐานจิตผู้ใดอยู่ไกลว่าผู้ใดมาได้เนาะคันผู้ใดมาบ่ได้ก็ส่งใจมาก็ได้
อืม
มาร่วมกันแล้วก็ มื้อนั้นวันที่6นี่แม่ครูก็เลยปรึกษากับปู่แล้วค่ะเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดเหรียญนี่เด้อค่ะเหรียญปู่สังกัจจายอันนี้องค์จำลองเด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
องค์
อืม
แบบนี้นะคะ
จำลอง ค่ะให้มันทันวันที่6นะคะ
ครับผม
ลูกหลานก็สิได้บูชาไว้เนาะอันเป็นรุ่นนะคะเป็นที่ระลึกเนาะค่ะ
ที่ระลึก นานๆทีได้ไหมครู
ครับผม
เป็นที่ระลึกเพราะว่า เป็นงานฉลอง
ค่ะ
ฉลององค์ปู่ว่าต่อไปในวันที่6มกราเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะผู้ใดอยาก บูชาเป็นที่ระลึกจังซี่ก็ติดต่อมาได้เป็นของมงคลเป็นสิริมงคลกับเฮาเนาะค่ะ
ของมงคล
FC ก็ติดต่อเข้ามาทางช่องใดเด้อค่ะเด้อทางแม่ครูก็ได้ของน้องหญิงณัชชาพาหมานณัชชาพาโศกแม่ครูก็ลืม
ครับผม
<laughs> เจี๊ยบ165กับมหาเฮงเพิ่นฮู้จักชื่อแล้ว
อืม
เจ๊แตงโมก็ฮู้จักแล้วยิ้มแล้วรวยเอกม่วนเหลือแต่ณัชชาพาโชคเนาะค่ะของน้องหญิงอ่ะณัชชาพาโชคเนาะค่ะติดต่อเข้ามาได้บางเทื่อบางที่ โทรติดต่อแม่ครูบ่ได้รับก็โทรเข้าเครื่องของน้องหญิงเด้อค่ะเลขท้าย41แต่ว่าแม่ครูก็ลืมคือเก่านั่นล่ะบ่ได้เอามาสู้ ค่ะมันก็มีในคลิปเนาะค่ะ ของแม่ครูก็0624232901 0624232901อันนี้เป็นองค์จำลองเด้อค่ะองค์ที่สิให้ เอาไปที่ละยึดลึกก็คือองค์น้อยก็นี่ค่ะเพราะว่าแขนข้อได้อันนี้มันเป็นองค์ใหญ่จักหน่อย
ครับผม ครับผม
นี่เอามาให้เพิ่นเบิ่งเนาะนี่เป็น องค์จำลองให้เพิ่นเบิ่งพระสังกัจจายที่เฮาได้ไปสักการะบูชาปู่เพิ่นก็สิมา สวดอาถรรพ์เฮาเนาะค่ะเนาะให้เป็นสิริมงคลว่าเราไปติดคือกันกับปู่ลังแตกนั่นแหละคือเพิ่นฉลองว่าค่ะเพิ่นฉลองโบสถ์เนาะ
ครับผม
ของปู่ลังแตกคนก็ไปบูชาไปก็เพิ่นก็ว่า ดีอยู่ดอกฟันดีว่าซั่นบูชาไปก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่ดอกมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานอยู่เพิ่นว่า อันนี้ก็คือแม่ครูก็สิเฮ็ดขึ้นมาจัก1,000 เหรียญเด้อค่ะ
อืม
อันอยากสั่งจองกันกับน้ำบ้านก็ได้ค่ะ นี่แหละ ก็บัดนี้วันที่25เด้อค่ะจ่อๆในวันที่25แม่ครูก็สิได้เอาต้นผ้าป่าน้อยๆไปซอยทั้งวัด ป่าโนนจำปา ค่ะไปซอยเพิ่นความทั้งน้ำทั้งในนั่นแหละแล้วก็ นางล่ำนะคะนางล่ำไปซอยทั้งวัดป่าโนนจำปาปู่คำตานี่แหละหาผู้ใดอยากร่วมนำก็โทรมาติดต่อได้เนาะค่ะทั้งเกียบทั้งมหาเฮงทั้งวัน ยิ้มแล้วรวยแล้วก็ความทั้งเกียรติแตงโมนั่นแหละ ติดต่อเข้ามาได้เพราะว่ามันก็เป็นงานใหญ่คือกันของปู่ก็เขาเอิ้นอิหยังก่อนเจียบ เบิกเนตร
อ๋อค่ะ
พระองค์พระจักรพรรดิ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
องค์พระจักรพรรดิเนาะค่ะเพิ่นก็สิฉลองว่าต่อ้ไป
สร้างเสร็จแล้วโอ ค่ะ
เพิ่นสิฉลองไว้ปู่เพิ่นเตรียมงานแล้วเด้เพิ่นถ่ายรูปไปเบิ่งโอ้งาม้
โอ
ก็สิมีพิธีหลายอย่างเนาะค่ะช่วงบ่ายเด้อค่ะเริ่มช่วงบ่ายวันที่25ผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานก็ไปเฮ็ดได้ว่าต่อไป
อืม
ไปเฮ็ดโรงทานให้ว่ามีอาหารก็สิมีน้ำมีในแม่ครูก็สิแก่น้ำไปรวมน้ำเพิ่นน้ำเด้อค่ะ แก่น้ำไปเพิ่นกินเพราะว่ามันก็คือว่าแล้วมันอยู่ในเนาะมันอยู่ไกลไกลบ้าน ค่ะ บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งไปกันครับ
เอ้าว่าอีนั่งหลัง นิมนต์ปู่ชีปะขาวของปู่ตามารับขันมา เมื่อนี่เป็นวันที่เช่าสองวัน เช่าสองวัดเมืองวัดไม่มาหรือวะ
ครับ
อีนั่งหลาก็แกล้งมาเพื่อชาติแกล้งมาเพื่อชาติ ในวันที่6 มกราคม พ.ศ. 2565ว่าถึงมีรายการอีหยังแดงนะลูกนะ ร่วมบูรณะ ร่วมบูรณะโบสถ์ ถามว่าโบสถ์มาถึงแล้วท่านมาเนาะวันที่6ว่าท่านเด้อ พญานาคเจ็ดเสียนสององค์เสร็จสิ้นสมบูรณ์จะได้ร่วมถวาย น้ำกันนะลูกเด้อ อัญเชิญเพิ่นมาอยู่ในร่างพระชาติ พร้อมกับพระสังกัจจายพระสังกัจจายกระทางเทศแล้วสมบูรณ์เทศสมบูรณ์พูนผง ทองกระสมบูรณ์นะลูกเนาะ ทองพระสังกัจจายกระสมบูรณ์ว่าท่านว่า อีนั่งราว่าเฮ็ดเหรียญมันมาลูกเหรียญพระสังกัจจายให้เป็นสิริมงคลดีแล้วคำคูณรัก ผู้ใดไม่ไหวกับคำคูณน้ำเฮือนน้ำทางนะลูกเนาะมั่งมีสีถูกเงินไหลนองทองไหลมากินอิ่มเต็มคุ้งคุณนี่ว่าไม่ธรรมดารัก เห็นทองไงไง ได้กินอิ่มกินเต็มแต่ตัวลูกร้านก็ได้กินอิ่มกินเต็มพระสังกัจจาย ร่วมทางไปน้ำกันร่วมทางร่วมแปลงไปน้ำกันนะลูกเนาะ บุญร้ายใช้นั่งที่ได้พาลูกพาร้านเฮ็ดทางมา คุณนางบอกก็สารามาจนหอดป่านี้นะลูกเนาะได้เฮ็ดได้ทางไปเรื่อยๆสำหรับวันที่30 บาท สำหรับวันที่30มือตัดสินในภาวะฉัน วันที่17กับ30นะผู้ใดสิชนะว่าฉัน ยังไม่ตัดสินอีกแล้ว วันนี้ยังไม่ตัดสินนะ แต่ว่า เป็นหยัง วันที่28คือว่าเถียงน้ำขาวที่ข้าเถียงมาค่ะเพราะกันเถียงเอาว่าค่ะ27กับ30ทิ้งดีทิ้งเด่นกันนะ ว่าผู้ใดที่ชนะ จังมันหนึ่งมันหนักว่าแม่ตาเด็กกับเทียงกันแม่ตาคนกับเทียงกัน ว่าหนักมัดทุกผู้ทุกคน พ่อให้จังไรลูกร้านที่ไม่ถูกว่าค่ะ วันที่30พ่อกับนักวางอยู่นะเขาฆ่าเถียงกันอยู่ เขาฆ่าเถียงกันว่ามาล่องโตสิให้พ่อเคยจังไรกรรมการกับว่าไม่ พ่อเขาบอกว่าอันเช่าแปลน่ะเป็นกรรมการให้เขาว่าโนโนโนไว้เป็นเช่าเก่าเลยบ่แฮว่าเอาหลายเช่าเก่าว่าเอาว่าเอาว่าเอาว่า สำหรับเช่าแปด บ่ตัดสิน จะให้พ่อตาตัดสินมาทานว่า จะให้พ่อตาตัดสินได้ เช่าไปเป็นยังคือว่าตัดสินให้เขาที่ข้านว่าพ่อว่าจ้ะ บ่อยากฟังเสียงกันว่าจ้ะ โตไรคือออกก็ออกโลดว่าท่านว่า เช่าเก็บคือออกก้อนก็ออกรถช้างที่คือออกก้อนก็ออกรถผู้ขาก็คือยุ่งหวังเก้านั่นล่ะเช่าแปดว่าท่าน ยุ่งหวังเก้าเหมือนเดิมนั่นล่ะพ่อว่าเอ็นไหวว่าเอ็นชายเอ็นขวา แล้วแต่ว่าท่านว่า ผู้ใดที่เอ็นไปทางไหนผู้ขาก็คือยุ่งทางมังคือเก้าล่ะเช่าแปดว่าท่าน นิสัยดีเนาะ ถามว่านิสัยดีนิสัยดีเช่าแปดนิสัยดี บ่ค่อยแข็งไหมพอเบิ่งว่าค่อยแข็ง ผ่านนะ ถามว่าชาวแปดผ่านไหมที่คิดแบบนี้โอเคผ่านนะ ผ่านนะลูกนะ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ แต่จังไรกับว่าแล้ววันที่30คือเก่า ว่าจังไรกับว่าเวียนมา30นี่นะ ขั้นว่าเบากับว่าแล้ววิพอว่าจัง ลูกร้านกันที่พึ่งสุดท้ายคือวันที่30ว่าสันว่า ขั้นเลยไปแล้ววันที่1วันที่30ผู้ขาดตายแน่นอน ขั้นอีพอบชอยว่าสันอ่ะ พิจารณาด่วนนะลูกเนาะ พิจารณาให้ลูกให้หลาน พาป้าอย่างกับว่าใจแบบ ยางรถเพิ่มก็ดีอยู่ได้ว่าเป็นอีหยังได้ เพราะมันเกี่ยวกับหยังมันเกี่ยวกับบ้านหรือเกี่ยวกับรถก็เกี่ยวกับรถนั่นละว่าคือนี่ก็เกี่ยวกับรถว่าได้เกี่ยวกับบ้านได้ รถคันไหนพอรถคันไหน มันคือมีปัญหาแต่รถคันไหนรถคันแดงเพราะว่าไม่มีปัญหานะ รถคันอีโมงกับว่ามีปัญหารถคันอีขาวกับว่ามีปัญหา รถคันอีแหล่ๆมีปัญหาก็มึงบาด คุณจักอีแหล่ๆดำๆว่า
จ้าปู
อีเทาๆนั่นไหม มีปัญหาแข็งแรงเนาะ หูจักบ่
จ้า
เป็นไงก็มีปัญหา น้อยใจว่ากันว่า น้อยใจที่พอเอ้ยไอ้หนังเขากะออกไอ้หนังเขากะออกว่าผู้ขาว่าอะไรออกน้ำมูจักเสือบางทาง น้อยมกน้อยใจที่พอเอ้ยเห็นมันเก่าเขามีราคาอยู่แล้วเฮ็ดประชดประชันใครจะว่าพาตกหลุมเมื่อเช้าว่ากันว่า ให้ประชดเจ้าของมากันว่า มันคือเป็นจังไง มันคือน้อยเมื่อตำใจก็ว่า ถามว่าพอเห็นบ่เห็นพอพิจารณาแล้วพอกันยังบอก เริ่มดีใจขึ้นมาแล้วนะ บอกกับพอเราเริ่มดีใจแล้ว ที่ให้โชคว่าพอถามเอ้าได้โชคหรือเปล่าได้โชคหรือว่าผ่านมาที่ให้โชคหรือว่ามันช่วยเรื่องตั้งเฮ็ดคือเลยที่ให้โชคหรือว่าผ่านมา อดเอาชักก้อนว่าท่าน ย่าเฝ้าใจร้อนย่าเฝ้าท้อท้อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ถามว่ามันมีความหมายว่ามันไม่อยู่กับอย่างว่า มันไม่ความหมาย ไม่ต้องสงสัยให้อะไรให้มันมากมาย พอวันตัวไหนพออยู่ดากรถอยู่ดากถัดตัวมันถือว่าอยู่ดากจังไร อยากหัวฉากลง หัวฉากลงได้ มือเข้าหัวฉากลงได้ หัวฉากลง อ๋อมันเอาหัวนางหลักลง มันว่าเอาทั้งท้ายว่าจังไรจะเอาหัวไปจุ่มนะ ถามว่าคืนได้มันก็คืนได้อยู่มันก็คืนได้อยู่แต่ว่าหัวมันฉัก หัวทางมันนั่งก็ว่ามันหัวฉัก
จ้า
หัวซักเนาะปู
มันหัวฉัก
หัวซักเนาะปู
หัวฉัก ดากแค่ทิ้งในหนึ่งคือเขา หัวมันฉักลงดังเดียว
จ้า
จังไรจะไปเฮ็ดหัวรวมจังทัน พ่อกะเห็นอยู่ดอกอ่ะ เฮ็ดไปขั้นว่าเฮ็ดจังทันก็ว่ามีไผหูจักว่ามีไผสนใจว่าทาง กาเลยน้อยใจนั่นเอง กาเลยเฮ็ดรถหัวฉักมันเลยเมื่อเช้า ว่าไปแต่โรงก็จังไรจะไปโรงทาง หนทางว่าอื่นว่าอยากจังไรจะไปโรงแต่พ่อ มาพักมาแม่ พ่อกำลังอยู่ห่างหลังพ่อกะเห็น ว่าก็คืนได้อยู่หรอกมันว่ามันคืนว่าได้ ถอยบาทเดียวก็คืนได้หรอก หัวชักหัวขวามเพิ่นว่า คือไปอยู่ในบ่อบ่
หัวมันซักลงไปแล้วเลยเด้อปู
หัวมันชักลงกันยังว่า
เอาเปิดเอามาให้
ไปนักคือหัวชักว่าท่านว่า ที่ว่าอยากหัวชักว่าคนบ่สนใจ แต่เรื่องแสดงอภินิหารให้เบิ่งซื่อๆดอกว่ามันสิคืนได้บ่ มันก็คืนได้อยู่ไรล่ะ ว่าเป็นอย่างไร หัวจักหัวขวางโอ้โห น้อยใจกับไปที่ไปทั่วขีดทั่วแบบนะ ไปชอบไปทั้งไปนะว่า หัวชักลง พอชักโดนว่าหัวนางน่ะ ชักมาวันที่30กับวันที่30นางน่ะว่าเรื่องนางน่ะว่าได้ว่าวันที่อื่นนะ ว่าเกี่ยวกับวันที่30เนี่ย
วันที่30หัวมันซักลงปู
หัวมันชักกันนะว่าหัวมันชักโอ้เมื่อเช้า มันแสดงว่ายังว่าคันบ่แสดงว่าใครเข้าใจ เว่าแล้วก็คือเก่าเว่าแล้วก็คือเก่าเว่าแล้วก็ลืม แมวนักเรียนพอมิตรผู้เฒ่าๆมันเว้ายาก เข้ามากะเคี่ยวว่าแล้วกูเคี่ยวไปนอนแต่ลืมข้าวเคี่ยวมัน มันเป็นจังสันเลยนักเรียนพอมาปิดจังสัน
ปูเอาออกให้ปู
ไอ้หยังเอาหยังออก
เอาผ้าปู
ที่ว่าจะเอาเลขออกมันก็ไม่ได้ถึงเวลา
ใช่แม่สมพร
แม่สมพรก็อยากมาหากันปู
สาย ข้าอีนั่งสองพ่อว่ามันตายว่านั่งนั่งอยู่ ว่าได้ยินเสียงแหวกแหวกว่ามันตายมีจากโลกนี้ยังพลังตายอยู่เนาะยังนั่งอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะพ่อ เห็นว่าไม่พูดไม่จาก็ได้ว่าค่ะ ว่าใครอีนั่งสมพรถือว่ามันวะ
จ้า
อีนั่งสมพรฝากค่าคู่ค่าค่ายมาหาว่าถืออีกแล้วอีนั่งสมพรไปยังคือใจค่ายว่าถือจาก
เดี๋ยวเทียกันปากกับปูบัดนี้
โอ้ยเบางากกันนั้นอีนั่งสมพรตาที่ตาช่างเราพอ ที่โวยที่วายที่ไวทั่วที่ทั่วแบบ เห็นว่านี่ใช้ค่ายว่าถือใช้ค่ายว่าถือเห็นว่าอีนั่งสมพรปาราเห็นว่าเขียนว่าปาราเห็นว่า อีนั่งสมพรนามสกุลปารา ทำไมมันถึงเป็นปลาหลา ทำไมมันไม่เป็นปลาวานเลย อีนางสมพรปลาวาน ว่าคักมาแน่มัน ปลาหลาดไทยใครก็ไม่ถูกนะอีนางสมพรนะ ใช่เท่าไหร่พอเมื่อนี้ใช่เท่าไหร่วันที่30วัน เดือนธันวาคมบางหันพ่อให้ใช้ไป539นะลูกเนาะ
อืม
อีนางสมพรกับว่าใช้หรอกฟาดไปใช้ตัวไหนรู้ บอกว่าฟังความข้องหัวรานหรือคู่ งวดนี้ก็คือบอกคือเก่านางเราจะสิใช้ว่าใช้ว่ามักว่าท่านว่า
ปูก็รู้
บ่มักกับว่าต้องใช้หรอก
ปูก็รู้
บ่มักพื้นเขาก็ฟังอยู่หรอก อีนางสมพรบอกกันแล้วแต่ ไม่สนใจไม่ใส่อารมณ์
อืม
ขนาดจานก็คือได้หนีกับไอ้พอ ตัวคนมากยันหัวทักหัว ย่านจับหัว จุ่มลงน้ำอีนางสมพร
หัว
ตีตาว่างูนางสมพรตัว
อืม เอาหัวลงอีกบ่
คอ หัวลงหมดน้ำเขาบอก ว่าเวิงอีรังว่าเวิงป่าเวิงไฟว่าเวิงบาทเวิงเมืองเขา
หัว
มันเป็นจังสันเว้ยนางสมพรมันคนดื้อรั้น คนว่าฟังความคนมุทะลุรุดัน
อืม
คนหูรู้
อืม
ว่าทางเป็นจังสันจังสิ อ้าปากฟังดีขึ้นมา อ้าปากฟังเอาว่าแมงหรือว่า สมพรมาบ่แมงนะสมพรฝันได้ตัวนี้ได้ผู้น่ะเก่งหลายนะ
อืม
ฝันเอาแล้วอีนางสมพร
<laughs>
อย่ามาถามฝันเอาปะ
เออ
ฝันเอาแล้วมันจะคิ้ว คักหลัง ที่บอกได้ค่ายมาหรอว่าบอกเลขหรอก
อืม
ค่ายน่ะหูจักว่าหูจักไทยเท่าไหร่หูจักว่า ส่วนอีนั่งสมพรมันมีไทยจักบาท ใช้เก่าทิศทีบาท
อืม
ใช้นั่งน่ะ ไม่ได้ใช้มากมายหรอก เก้าทิศทีบาทขาดตัว
อืม
ถ้าไม่เอาก็ขาดใจ
ใส่ให้แม่สมพร94 บาทนั่นนะ
เก้าทิศทีบาท
จะได้เฮงเฮง
ใช่
อืม
จะได้เฮงๆและรวยรวย
เฮงเฮงแล้วปู 94 บาทฮอดวันที่30เลยบ่ปู
โอ้ยกะหอดวันที่30มาละเก้าทิศทีว่าเปลี่ยนแปลง วันนั้นคือว่าเปลี่ยนแปลงไม่พอคือข้านเปลี่ยน 94พ่อใช้จะ93ถ้าว่าจัง อีนั่งสมพรว่า
94 บาท
93ได้ว่าพอ เอ้า93มันได้หรือว่า มันว่าได้วะพอว่า93ว่าคือ94กันถึงต้อง พอ95ถ้าผู้ขาต่อคือทำอะไร
อืมต่อขึ้นนี่แล้วปู
โอ้ ย94แล้วมันหลายเรื่องหลายราวยังถือต่อ95เอา95กับ95ฉันว้ายมาว่าจังทัน ดักต่อดีนะ ให้94แต่ยังว่ามันยังถือต่อ95ก็แล้วแต่สิเอา ให้94แล้วนะเรานะต่อคืนนะ เป็นน้ำผู้ใดก็แล้วแต่ เพราะว่าพ่อให้94ลูกหลานอยากใช้95ก็โอเคได้เลยโอเคได้เลย โอ้ จังมันหนักมั้งลูกหลานก็ได้ ให้94แต่ก็ยังอยากได้95มาจังลงตัวว่าท่านพ่ออะตามใจลูกหลาน แล้วแต่ลูกหลานแล้วแต่ความคิดไผมัน แต่ว่าพ่อก็บอกแล้วว่า94พาค่ายคือใช้95ก็ใช้ ว่าต้องท่อนดอกพ่อใช้95ลงว่าท่านอะแล้วแต่นั่งฟัง พิจารณาเพิ่งเด้อเอาอีนั่งสมพรค่าย94แต่ว่าไม่บางคนแต่ว่า95 95ต่อได้ใจพ่อก็ของจากรู้ได้ มีบางคนด้วยว่า95เอาแม่กับแม่ คิดนะอย่าว่าพ่อไม่รู้นะ เก่งไหมนะก่อน คือว่า95ว่าฉันว่า มันก็ไม่ห่างไกลกันหรอก ถ้าจะพิจารณาแล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้นใครอีนางสมพร94นะ แต่มีคนต่อขึ้น95ขี้เกียจทอนก็แล้วแต่ได้เหมือนกัน94 95ได้เหมือนกันนั่นแหละ ไม่มีปัญหานะลูกนะ ว่าละพักกันเฮ็ดพักกันสั่งได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานใช้วันที่30ว่าลูกเด้อความผู้ใดมีโชคมีราบมีโชคมีหมานอยากเฮ็ดอยากทำอยากกินอยากทานก็ติดต่อหากินนั่งหลาได้มาสั่งเขาว่าดิ บ้านเลขที่570บ้านเลขที่570โทรด่วนโทรด่วนโทรด่วน บ้านเลขที่570พอโทรเขาบ้านเลขที่แล้วสิเอ้าโทรเขา คำว่าโทรเขามาถึงหูจักไหมวะ ได้อยู่เราบักเสียเพื่อนฝันว่าอย่างไงนะยังไม่คุยกันเลยฝันว่าถูกไหมโน่
ฝันว่าปู่ไปบอก14 15ปู่
น้อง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 ไปน้ำคือว่าวัน
อ๋อ 14 19ปู่
แต่ว่าหมอมันถือได้
เออ เปล่านะปู่เรื่องบ่ปี
ถ้าว่าจังทันก็จะหัวชักหัวขวางหายลงนั่นล่ะ
ฮะ
เสียเพื่อนฝันว่า
โอ้
ผู้ใดไปบอกเนาะพอว่ารู้เรื่องนะ
อืม
ฝันว่า
ไม่รู้เรื่องนั้นเนี่ยเพราะว่าเก็บคอ
หัวซักหัวขวมโอ้โอ้คันหัวซักมันก็
ไม่รู้เรื่องเลย
เก้าเป็นหก
อืม
บักเสียเพื่อนฝันว่า ฝันว่าพ่อไปบอกว่า
แม่น
จ้า
ฝันว่าแม่ครูครับ
ปู่
แม่ครูก็พูดให้มันถูกหมอ
ครับ
ก็คงจะใช่นะก็คงใช่มั้ง ใช่มั้ง
ฮะ
ใช่มั้ง
ใช่ไหม
คำว่าพอนะว่าแรงนะ
ครับ
อืม
ข้างอีนั่งหลานแม่
ฝันว่าแม่ครูไปหา
อืม
แม่ถูกต้อง
ก็คือ
ก็ว่าให้มันถือกันหน่อย
ครับ
จะเป็น
ฝันว่าแม่ครูไปบอกหวยว่าท่านว่า
ครับ
สงสัยตามแม่อยู่หรอก งวดนี้ว่าเคลียร์เกลือนได้นะ งวดก่อนพ่อบอกว่าพ่อเขาว่าอะไร ว้าวอย่างนี้แถวเพ่งว่าอะไร แต่ว่าอยากสอนไว้เงาพอว่า คนอารมณ์ฉุนที ฉุนที เอาแต่ยิ่งเสียงเพลงว่าอะไรเลยงอกงอกแงกเลย นั่งอยู่ข้างล่างกับว่าเฮ็ดอยู่จังสี่ละว่าได้เฮ็ดจังนะได้ทำอยู่ คน ค่าเต้นพ่อ ค่ากูได้ วันที่เช่าหามันว่าไปเต้นไปน้ำมันว่าอีนั่งว่า
จ้า
พ่อก็สิไปเต้นคือเขา
จะได้ออกไล่บ่ล่ะปู
จักนางว่า จังนั้น อยากเต้นก็ได้ไปอยู่เต้นไปเฮ็ดกุ้งกุ้งเต้นเต้น
วันที่ 6ไปเต้นปู
อ้าววันที่หกหามไปแต่ว่าอยู่ดอก ผู้ใดว่าชนก็สิเข้าไปโลด เราจะสิใช้อีหยังไปว่าสนใจเลย ไม่ต้องมาบังคับพ่อนะ ไม่ให้พ่อหรอกแต่ใส่ชุดสวยๆเสียใจ เฮ็ดคือเก่า เฮ็ดคือเก่าถามเบิ่งเรื่องอีหยังมา เฮ็ดคือเก่าน่ะ เฮ็ดจังไรก็ไปเต้นเฮ็ดจังไรก็ไปฟ้อน พ่อว่าปู่ตาขายมวนถึงเนาะว่ามันธรรมดาเลย พาลูกพาหลานมวนถึงไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจ อะไรมันจะเกิดมันก็จะเกิดเอง ไปตามกรรมเนาะ ไปตามกรรมตามเวร หัดว่าได้มันมาพาเต้นแล้วพอสิไปเต้นให้เบิ่ง เอ้า เฮ็ดคือพอนั่นเนาะวันนั้นว่าพากันเต้นเป็น อีนั่งหลากับสอนว่าได้อยู่ บอกเขากับว่าเป็นบอกว่าคือปู่ตานั่นนะ เฮ็ดว่าเป็นแบบว่าค่ะ ทกขากับว่าถือข้า มาขี่รา อยากเบิ่งพอเต้นว่าพอดีแต่ว่า
ครับปู ไปฮัดให้แน่
เต้นว่าเป็นแบบพอเบิ่งทาทางว่ะ อีนั่งก็ให้ถือเป็นใจยาก
อืม
เต้นคือพอว่าเป็นนี่อีนั่งรำมากับชวนไป ชวน จากมันก่อนจัง เป็นยังจังว่าพากันฟ้อนเนาะ นอนให้ว่าถือจังว่า จังเสียงแหละมันเป็นหนังหรือจัง ถ้าจังสิก็เฮ็ดว่าเป็น แค่ง่ายๆอยู่นะพอว่าพอ อันนี้จะพากันเฮ็ดอีหยังทุกขาแบบนี้ หันมาอีนั่งแต่ม่วงเห็นแต่ว่าเป็นน้ำมันหวานแห้งขี้ลายหลาย ใจจะเฮ็ดอยู่นี่พอว่าถ้ามันบ่ไปนะ คักแน่เนาะ หันมาอีนั่งกองกอยกับพ่อเหมือนกัน ว่างั้นคือเฮ็ดว่าเป็นเฮ็ดอยู่จังเสีย จังเสีย บ่ม่วน พ่ออยากไปจับขาจับแข้งเฮ็ดแล้ว แต่ให้พ่อจับแข้งได้ก็ นางว่าแล้ว พ่อผ่านได้ผ่านได้อีกละ
ตั้งหลายมือ
ไม่ได้พวกขี่ได้กันยังวะ พ่อว่าเป็นจักคนพ่อว่า มันจะพอละใครเลย ว่าที่หกหามไว้กับว่าฟังแล้วบอกให้แล้ว เต้นแพ้แน่นอนวันที่16ทะเลาะ องค์ปู่เนาะลูกเนาะ พระยานาคเจ็ดเสียนขององค์ ฉลององค์ปู่ไงเฮานี่ องค์ปู่ก็สิได้มาจุติ ให้ลูกหลานได้กราบไหว้คารวะ วันที่6 มกราคม 2565 6 มกราคม 2515 อ้าย15จังไร
อืม
2515ว่าซั่นว่า บ้านเกิดใครเหรอ อ้ายม่วนค่ะ ไม่อยากเต้นเหรอ ม่วนอีหลี เอ้าคักแน่ ให้จังไรกับม่วนเลย พศ2515บ้านเกิดของอีนางหวา
เอ้าก็สอสอหาหนึ่งหายแล้ว
บ้านเกิดของอีนางหวา2515ร้าย ครบรอบไม่ใช่เหรอ
จ้า
ใช่หรือไม่
จ้า
อายุกี่ปี
50จ้า
เหรอไม่ใช่50หรอ
จ้า50
นั่นแหละ วันที่6 มกราคม นั่นแหละเพราะฉะนั้นพิจารณาด่วนพิจารณาด่วนนะ นั่นแหละเอาแค่นี้แหละ ข้าวหอมปากหอมคอ เดี๋ยววันที่6พอสิเฮ็ดลีลาให้เบิ่ง แม่มัน นะตั้งทานแล้วลูกเด้อ หายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานหายเงินไหลน่องหายทองไหลมามาด่วนมาด่วนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มี9 4ไหมฮัลโหลมาด่วนมาด่วนเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
เอานะครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเอา
เวลาดูนะคะรู้มาแล้ว
เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ด่วนด่วนด่วนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ